โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ แล้ววันนี้ก็ยังอยู่กันในเกม Biomutant เงอ
The night feels dangerous
EP นี้ก็เป็น
and exciting.
EP ที่ 5 แล้วนะ ใช่ไหมวะ ใช่ EP ที่ 5 แล้ว มา อันดับแรกลองไปหาเอาเรทก่อนเลยไป ผมเห็นว่าผู้พัฒนาเขา จะเหมือนมีอัปเดตใหม่ และเป็นเกี่ยวกับระบบตัวเกมด้วย ก็เลยอยากจะถามหน่อยว่าอยากจะให้เล่นต่อไปเลยไหมหรือว่าจะรอการอัปเดตก่อน ส่วนผมนี่ผมได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับ environment ด้วย แบบเพราะเราใช้ขยะมันเลยทำให้เกิดโลกแบบนี้อะไรเงี้ย ผมอยากรู้ข้อมูลของโลกเก่ามันเป็นยังไง เหมือนกับเป็นการย้ำเตือนเลยอะว่าแบบอนาคตแม่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ย แต่นี่มันอาจจะแฟนตาซีไปหน่อย <laughs> โอเค ยังไงก็พิมพ์บอกได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ โอเค มา
That's the good.
โอ้บอสหรือเปล่าวะนะเฮโย เฮ้ยเลเวล9เองด้วย มาเอาปืนก่อน เอ้า เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง ทีนี้เหลือแต่มึงละ มา อ่าฮะ โคตรเท่ เรียบร้อย ไหน เก็บอะไรไว้ อ๋อฮะ ได้อะไรไหม
Don't get distracted by all the destruction.
โอ้แค่นี้ เลยวะ มา ไปหา out of date ต่อ เจ้า out of date อยู่ไหนกัน อ๋อ เนี่ย เหรอ World Tree เอ้ย Tree of Life
There it is, the tree of life. The idea that all life is related by common descent,
เป็นดั่งต้น กำเนิดว่าทุก ชีวิตนั้นเ ชื่อมต่อกัน ในทุกๆที่ที่กิ่งก้านนั้นไป
where the twigs are existing species and those produced in the past
จะกำเนิดสปีชีส์ออกมา ซึ่งสปีชีส์นั้นถ้าเป็นในอดีต
represent the succession of the extinct.
มันควรจะสูญพันธุ์ไปแล้ว
The tree's great branches were once budding twigs,
ต้นไม้อันนี้ มันเป็นการรวมกัน ของกิ่งก้านที่มารวมกันเป็น
a connection between the past,
หนึ่ง เป็นการเชื่อมต่อระหว่างอดีต
present,
ปัจจุบันและอนาคต
and future. A representation of all extinct and living species with its ever-branching and beautiful ramifications.
จะ กล่าวอย่างนี้ก็ได้ว่า การสูญพันธุ์การมีชีวิตของทุกสรรพสิ่งมันทำให้กิ่งก้านสวยขนาดนี้
We are an evolution
เรา คือวิวัฒนาการมาจากสิ่งพวกนี้
of those that came before.
ตรงนั้นมีเมืองนั้นนะแวะอีกแล้ว แวะอีกแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะไปถึงเอาอัปเดตวันนี้ ทางนี้แน่เลย นี่ไงเข้ามาข้างใต้ได้แล้ว ฉี่ก่อนเลย
It's a place well hidden.
เฮ้ยมียาน
It's just below the above.
อวกาศเลยเหรอ เดี๋ยว คนมันทิ้งไว้เหรอ เฮ้ยมันยานอวกาศจริง เฮ้ย เอาออฟเดตอยู่นี่เหรอ ดูจากสนิมน่าจะนานแล้วด้วยนะเนี่ย
Out of Date's impressed you made it this far,
Out of date ดีใจมากที่เรามา ได้ไกลได้ขนาด นี้แต่มีอะไรต้องทำ
but there's still so much left to do.
อีกเยอะ
The end of the world is still on everyone's minds.
จุดจบของ โลกยังคงรอคอยอยู่
You've beaten a path where you have the power to destroy or save everyone.
เรามีพลังที่จะสามารถทำลายหรือช่วยทุกคนได้
Question is, what you'll do with that responsibility.
คำถามคือเราจะเลือกทางไหน
He can sense that your heart beats steadily
เขารู้สึกได้ ว่าหัวใจที่เที่ยงตรงและการรับรู้ในการช่วยเหลือคนอื่น
and acknowledges that the best way to find yourself is to lose yourself in the service of others.
คือทางที่ดีที่สุดใน การหาตัวเอง
Balu Vudulua.
Thinks it's important that you remember who you are and where you came from.
เขาคิดว่า มันเป็นสิ่งสำคัญนะ ที่เราจะรู้ว่าเรามา จากอะไรหรือ มาจากไหน
Someone without knowledge of their history and origin
บางคนที่ไม่รู้ ว่า อดีตเป็นยังไงก็เหมือนกับ ต้นไม้ที่ไม่มี
is like a tree without.
ราก I need direction ผมต้องการรู้ว่าเส้นทางนั้นมันควรไปทางไหนเนี่ย
Balu Vudulua.
He promises he'll be there for you.
เขาบอกเขา จะยังอยู่ที่นี่แน่ถ้าเกิดว่า
Just come talk to him beneath the tree if you're feeling lost.
รู้สึกหลงให้มาหา เขาที่นี่ไม่กูไม่ได้ หมายความว่าอย่างนั้น
Toledrea ya Maoloa.
Out of Date says there's a time for everything.
Out of date บอกว่ามันยังมีเวลาสำหรับทุกอย่าง
And now there's no use thinking of the past, for it's gone.
แต่ ตอนนี้ ก็ยังไม่ จำเป็นที่จะต้องคิดถึงอดีตขนาดนั้นก็ได้
Weha Gono.
Think of the present, because that's where you are.
คิดถึงเรื่อง ปัจจุบันสิเพราะว่า เรายังอยู่ที่นี่
It's time to set your priorities as the one who completes things.
นั่นคือ priority หลักที่จะต้อง ทำให้มันจบ
Atu awa ya ia.
If you continue to do good,
ถ้าเราทำดีต่อไปความดีนั้นก็จะ
good will follow you.
ตามตัวไป
Honto kontue bon yevun goja.
If the world really does end,
ถ้าเกิดว่า โลกมันมาถึงจุดจบแล้วแล้วก็
there won't be anywhere to run.
จะไม่มีที่หนีอีกต่อไป
So
ฉะนั้นเขา
he's prepared for the worst,
ได้เตรียม สิ่งที่เผื่อ ไว้ตอนที่แย่ที่สุดแล้ว
something he calls the Ark.
นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Ark อันนี้แหละที่สิ่งที่เขาเรียกว่า The Ark มันไม่ถึงจุดจบหรอกนะ
Tolu keta ya wawanawe.
He hopes you're right.
เขาก็หวังว่าจะเป็นอย่าง นั้น
He gets that you mean the journey continues either way, but personally he wants the tree to survive.
เขาเข้าใจนะถึงเส้นทางที่เรากำลังเลือกที่จะเดินแต่ใจจริงเขาแล้วอยากให้ต้นไม้นี้ปลอดภัย
Ukayun an ugaka yepromo vufu.
Out of Date says there's no clear record of the chain of events that changed the course of history and brought the world to its knees.
Out of Date บอกว่ามัน ไม่มี record ที่จะบอกถึงสาเหตุในอดีต ที่นำพาโลกมาถึง จุดนี้
Tulua ba vuliua.
He's found evidence on the Ark,
แต่เขา เจอหลักฐานบนอาร์คนี่แหละ
records of a crisis, decades of contamination that permeated the ground and broke its inner core.
ถึงบันทึกเกี่ยวกับ ภัยพิบัติ การปน เปื้อนบนพื้นดินหลายสิบปี และแกนกลางที่แตกสลาย
Mufurbu bumo.
The contamination disrupted what we now know as ki
และการปนเปื้อนนั้นถูกขัดไว้ กับพลังงานที่เราเรียกว่า
energy,
พลังงานขี้
the life force that runs through all things, living and inanimate.
เป็นพลังงานสิ่งมีชีวิต ที่อยู่ในทุกๆอย่าง
Tolua lu toloka.
He's been told the blight affected everything at a genetic level
เขาถูกบอกว่า แสงนั่นมันไปกระทบ ต่อทุกอย่าง แล้วเกิดการวิวัฒ
and turned our perception of normality on its head.
น์ในระดับ เจเนติกจนทำให้ธรรมชาติของพวก
Mayane.
It was only those that changed that avoided extinction,
เราเปลี่ยนไปกัน หมด เป็นเพราะเหตุ นี้แหละทำให้หลีกเลี่ยงการสูญพันธุ์ไปได้
proving that the possibility for survival and renewal was real.
ดูจากหลัก ฐานในการมี ชีวิตรอดและ การกลายพันธุ์มันก็ของจริง
Toluwoya lu yalubatuluyu.
He understands you are curious about the ship at the foot of the tree.
เขาเข้าใจนะว่า ตอนนี้เรา งงชิบหายแล้วเกี่ยวกับเรืออัน นี้ที่อยู่ใต้
He says it surfaced when the oil broke through the ground.
ต้นไม้ นี่เขา บอกว่า มันจะแล่นได้อีกครั้งถ้าเกิดน้ำมันมันเต็มพื้นที่
Kusata get.
นี้ The Ark คือสิ่งประดิษฐ์ที่
The Ark predates the back-in days, and now,
เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยก่อน
after years of study of the manuals he found inside,
หลังจากผ่านมา หลายปี เขาก็ได้ศึกษาจาก manual ในเรือ
he believes he's figured the ship out.
นี้ จนเขาสามารถน่าจะใช้ได้แล้วล่ะ
Zata ghetto.
The Ark has room for four more,
The Ark มี พื้นที่ให้สำหรับอีก 4 คนขึ้นไป
and he trusts you'll apply wisdom to your compassion and choose whom to save if the world comes to end.
เขา เชื่อในตัวเราที่จะ เลือก ว่า ใคร จะเป็นคนที่ถูก ช่วย เมื่อตอนที่โลกถึงจุดจบทำไมกูต้องช่วยเ
Kwaikatawa?
He'll keep the seats open, and you are free to invite up to four others to join you in the Ark,
ดี๋ยว เขาให้เราจัดการได้หมดเลยในการ ชวนคนที่จะขึ้นมาใน อาร์ค เผื่อว่าเหตุร้ายเกิดขึ้นจริงๆ
in the event of a cataclysm.
เฮ้ย
Uye
สรุปโลกมันจะระเบิดไหมวะแล้ว
atuf.
Out of Date says that from what he's heard, you've been busy.
เราหนีออกจากอาร์ค เงี้ยเหรอ Out of Date ได้ยินมาว่าเรานั้นยุ่งมาก
A lo Yuanu.
He says he appreciates what you've done so far, but unfortunately he's got urgent news from his friend Goop in the southeast.
เขาบอก เขายินดี มากกับสิ่งที่ เราทำลงไป แต่ว่าเขาก็มีข่าว ใหม่มาจาก เพื่อนของเขาเหมือนกัน ทีนี้เราต้องไปหากู๊ปที่อยู่ South East โอเค
Na no yuanu.
บ๊ายบาย ทีนี้หาทาง warp ไป อันนี้อะไรอ่ะ หมี อันนี้หมีหายที่แปลว่าหมายไปดีกว่า เอ๊ะเราต้อง warp ไปเนาะ นี่ visit กรุ๊ปอยู่ตรงนี้ เพราะงั้นเรา warp มาตรงนี้ได้ นี่ 400 เมตรเท่านั้น โอเค อุ้ยมาเคารพบูชาก่อน พยา เฮ้ยชึบ แล้วไปข้างล่างนั้นยังไงอะ โอ้ โอ้มาทางนี้น่าจะถูกก็แหละ เอ้ยชึบ เอ้ยชึบ เฮ้ยชึบ มันหลบยังไงวะนี้ออกกระโดดได้นี่หว่า เฮ้ย ใช้วิธีเดิมไม่ได้หรอไอ้หนู อุ๊ย
Your harm.
โอ้ย เรียบร้อยไอ แมวและคูณนะทำอะไรอะ ฉีกอะไรอะ เอ้ยได้เนื้อมากิน เอาวะอ้าวเข้าไปเป็นอ๋อได้นึกว่าไม่มีทางเข้าตกใจไปข้างล่างยังไง เหอ
Give a key a shot.
ไอชาเรามีคีย์ด้วยเหรอ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยการต่อสู้นี่มัน สนุกสนานเอาการมันลงไปไงวะนี่มาสู้เพราะมันเป็นบอสอย่างเดียวเลยเนี่ย นี่ไปหากู๊ปยังไงเนี่ย อ๋อยังไปไม่ถึงแล้วสู้เพื่ออะไรเนี่ยวะแก บ้าเลย โอ้โหสไลด์ อ้าวทางเข้าดีๆก็มีนี่หว่า บุ๋มเป็นการว่ายน้ำที่เร็วมาก นี่ไงกู๊ป
Yangu. Ajitawa
เจ๊จ้าวู
Wabaniko.
Says it's good to see you again.
เขา บอกว่าเขาดีใจที่ได้เจอเราอีกครั้ง
He's Goop.
นี่กู๊ปเองจำได้ไหมเมื่อตอนนั้นน่ะที่สอนว่ายน้ำ
You might remember him from the old days when he tried to teach you how to swim.
จำได้
Goop says you were always so righteous as a child, and he can still feel it, even at a distance.
กู๊ปบอกว่าเรานั้นยังคง เป็นคนที่รักความ ถูกต้องเหมือน ตอนเด็กเลยกระทั่งยืนไกลขนาดนี้ก็ยังรู้เลยนะเนี่ย
He can't leave the Subnautica station,
เขาไม่ สามารถออกจาก Subnautica Station ได้เพราะว่ามี pollution มาทำร้ายสูทที่
as the pollution has worn down the insulation of his suit.
เขาใส่อยู่
So you must salvage enough scrap to fix up his Goo Glide, starting with the old wreck box outside.
อ๋อเราต้องไป หาของมาเพื่อมาซ่อมกู ไกล เริ่ม จากไอ้กล่องเก่าๆข้างนอกนั่นก่อนเลย คือไปหาของมาซ่อมฮะไปลุยนี่ทางนี้ เข้ามาในท่อ ขึ้นไปบนนี้ เดี๋ยวชึบ แล้วก็ไต่ไปใช่ไหมไต่ไป ตืดตืดึง ตืดึง ตืดึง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  เริ่มจากอันนี้ก่อน แล้วก็มาเนะ โอเค อันนี้คือเพิ่มกูปะ เพิ่มน้ำมันนะ หรือเพิ่มน้ำหรือเพิ่มอะไรเนี่ยเพิ่มอะไรเนี่ยอ๋อรถ <laughs> ฮึชึบ โอ้โอตีนรถปั๊บตีนมาเลย มาเลยมาเจอมือปืนกันซะหน่อย กระสุนกูเยอะเว้ย สับสับสับโอ้โหมันจะไม่ สับอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยโคตรมันอย่า อันนี้ต้องใช้ หมัดมวย วืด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 ซื้อแม่ฉึซื้อแม่ ฉึซื้อแม่ ฉึ โอเค
The night.
อันนี้ก็ซ่อมอีกใช่ไหม อ่ะเสร็จเลย <laughs> แล้วทางนี้มีอะไรอะอะไรสีทองทอง ฝอยทองหรือเปล่า เฮ้ยได้เอลิงนี่แล้ว อ้าวทางนี้ไม่มีอะไรเหรอ อ๋อแล้วทางนี้ก็ตันกูต้องไปทางไหนเนี่ย บนนั้นอ๋อขึ้นนี่ ฮึบ มาอีกแล้ว เราสามารถเรียกคุณได้ไหม โอเคไม่ได้งั้นรู้กัน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ยอะไรวะ
Youch!
เอาขี่ได้ด้วย
Right in the face.
เตะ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  มาเอาอีกมา เตะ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  อุ้ยชิบ อ้าวเรียบร้อยเลย ได้ฟักทองในตัวที่ได้มีฟักทองด้วยเหรอท่า อะไรวะเนี่ย เล่นยิ่งเล่นยิ่งโหดฮะ นึกว่าเดวิลเมคาย เฮ้ยไอ้นั่นคือของที่เราจะต้องมาซ่อมในหุ่นหรือเปล่า ใช่ไหม หรือไม่ก็เป็นของที่มาซ่อมในกู
Great shot.
โอ้ชิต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 โฮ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 ลิชิต เฮ้ยชุบ โอเคจัดการนี้ไปได้แล้ว ก็เสร็จโจร โอ้โหกระเด็นไปนู่น โอ้
Made it count.
เอาอีกแล้วโยนอีกแล้ว โยนเก่งจังไงตัวเนี้ย เฮ้ยชึบ เรียบร้อย เรียบร้อย เอาฟักทองอีกแล้วเขาฮิตกันเหรอฟักทองเดี๋ยวนี้ แกกกองแกงอึงงัดงัดกรึด นี่ไงเอาไว้ใช้ surf แน่เลยผมว่า ชัวร์แหละใช้กับกู gliding ผมมาแล้วเอาของมาให้แล้ว คุณลุง กูปส์ บอกว่ากิสโมได้ใส่แคนนอนไปไว้ที่กลูไกลแล้ว
Goop says Gizmo's devised a cannon for the Goo Glide, but instead of bullets, it flips quacks,
มันจะยิงกระสุนแควกไป ซึ่งมันจะล่อไอ้พ็อกกี้พัฟได้3
squeaky distractions for the triple-attentive Porky Puff, which will give you time to get yourself in position.
ครั้ง จังหวะ นั้น เราก็จะ มีเวลาไปทำอะไรก็ตาม
The best way to find Quacks is to talk to Gulp.
ทางที่ดีที่สุด สำหรับจะหาแควก เนี่ย
He has the bearings of the Surfipelago and
ก็คือไปคุยกับเกา นี่ผมได้กู gliding โอ้โหนึกว่า Star Wars กู gliding เป็นการ surf บนน้ำดีนะเพราะเราว่ายน้ำไม่เก่งด้วยเฮ้ยหลังๆตอนอุปกรณ์ครบผมว่ามันแน่เลยว่าไอเกมบ้านี้นี่คือมึงเร็วได้เท่านี้ นี่คือเร็วสุดแล้วเฮ้ยนี่มัน หมู่บ้านไฟไหม้เราต้องช่วยหรือเปล่าเราต้องไปช่วยหรือไม่เขาเฝ้าเมาเราต้องไปช่วยคนเฝ้าเมา ทำไงอ่ะ อ่าฮะ มันอึดจังเอาไอ้ปืนก่อนไอ้ปืนแม่งรำคาญมาก
Wow, wow, wow.
เรียบร้อย ไหนตัวไหนมาอีก มา
So much damage. Sharp steel.
ตกน้ำไปมึงอะ เรียบร้อย เนี่ยจมไปแล้ว เหี้ยคราวนี้ไปคุยกับ member เราต้องเอาไม้มาให้วิลเลจ หั่นไม้ก็มา หั่นคนเดียวด้วย เรียบร้อย สำเร็จหมู่บ้านเสร็จแล้วทีนี้ก็ ทำ quest ต่อนะจ๊ะ
This here is the sing.
เกาอ๋อนี่ไง
Yeah.
คือตัวอะไรวะเยติเหรอโยเกา
He's pretty sure he's heard of you before, although the details are maybe a little hazy.
เขา มั่นใจว่าเขาเคยได้ยินเรื่องของเรามาก่อนแต่ ว่ารายละเอียดมันค่อนข้าง จะงงๆอ๋อเขาจะดีใจมากถ้าเกิดเรามีอะไรให้เขาดิ้ง
He wonders if you have something for him to drink.
เพ้อเหมือนกันนะเนี่ย
There are other ways than a cold drink to relieve stress, even in these dark times, and,
แล้วมันมีอีกทาง หนึ่ง ที่ ทำให้ หายเครียดได้มากกว่าการ ดื่มอะไรเย็นๆ
fortunately for you, he can help.
ซึ่ง สำหรับนายนี้ มันน่าจะช่วยได้จริงๆ
Watching Pippi's flap is calming, but better yet are the ones you can look at and touch, like quacks.
การดูพิบพิบแฟลบ ก็ดี แต่ว่าการดูอะไร อ ย่างแควกโดนบีบเนี่ย มันก็ relax เหมือนกันนะ
Squeezing them is a great way to relax.
นี่ไง ไปทางนี้ไปกำแขวกฮัลโหลกำแขวกมันอยู่ตรงไหนอะไอ้กำแขวกนะ อ๋อ ฮึบ ดึง บึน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 โอเคกำแขวกคือในนี้ในอุโมงค์ใน ถ้ำเนี่ยเหรอ
The Quack Hollow. It's just lonely.
just lonely คืออะไร ไอ้ที่คือตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรบอกกูก่อน เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้ ไม่น่ารักเลย ไปดีกว่า แล้วก็ซ่อมอันนี้โอ้โห อ๋อต้องให้ได้ x 6 ตัวโอเคไม่ยาก ละมั้ง อันนี้มัน4ตัวได้ไงวะเนี่ย ฮะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมทำอะไรลงไปเหมือนกันนะทุกคน <laughs> กูทำอะไรลงไป ถ้าตามมาก็ตามเป๊ะๆนะเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรลงไป อะไรอ่ะ ต้องใช้หมัดเทพเจ้าดาวเหนืออีกแล้วสมั
About you.
ชชู
Whether you fail,
สมั
it's on you.
ชชูสมัชชูโอเค ก็เข้ามาสำรวจในนี้ ซึ่งถ้ามาปั๊บซามุงเอาซามุง เอา ไอชิบหายซามุงซามุง ซามุงสิวะ เอาไม่ได้เหรอเอาไม่ได้อ๋อเดินได้ นี่แน่ ปั่นหัวมัน เฮ้ยชึบเกือบไปละ นี่จะต่อยหน้ามัน เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่แน่ เนี่ยเหรอกำแควก เป็ดยางเนี่ยนะเรียกกำแควกโอ้โหบ้านผมก็มีกำแควกมาหนึ่งตัวเหมือนกันนะทั้งนั้นเฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ปืนพกหรือไรเฟิลหรืออะไรเนี่ย automatic rifle ไม่ใช้อ่ะ ชอบใช้ปืนคู่มากกว่า เท่อย่างกับจอห์นวิก ถ้าเป็นอันนี้นี่เราพัฒนาอะไรได้บ้างไหม สิ่งที่เราทำได้คือเราเปลี่ยนเป็นไอ้บ้านี้เลย เออ นี่
This is a boomstick.
Boomstick โอ้จ้า โอ้ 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 รีบไปอัพเลยฮึบ เออ นี่มันเดือดดาลของแท้แม่ประนอม มาคุณกุ๊บเอาของมาให้แล้วฮะ
That's enough quacks to sustain the Googlide Flipper with infinite ammunition.
นั่นมีแควกพอที่จะใช้กูไกลฟลิปแล้ว
Goop says he was there when the Porky Puff took Out of Date's leg,
กูบอ กว่าเขาอยู่ ที่นั่นตอนที่ พ็อกกี้ พัฟ เอา ขาของ Out of Date ไป
so this World Eater has made it personal.
ฉะนั้นไอตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวละ อ๋อไอสามหัวที่เราเห็นใช่ไหม เอาว่ะเราได้แก้แค้นให้ Out of Date แล้ว
After that, Out of Date started using his head instead of his legs
หลังจากนั้น Out of Date ก็ใช้หัว มากกว่าขาเลยละ
and came up with the plan on how to best make a stand against the World Eaters, and it wasn't by foot.
ก็เลยวางแผนเพื่อจัดการ World Eater โดยที่ไม่มีขา โอเค ไปลุยกัน ทีนี้ เราวาร์ปไปได้ไหมที่ที่ใกล้ที่สุด นี่คือที่ที่เราต้องไป ที่ที่ใกล้ที่สุดคือตรงนี้ มา สามุงพันกว่าเมตรเนี่ยอ๋อ โนโนโอ้โหไม้เต็มไปหมดเลย แต่ก็ไม่มีอะไรไหมก็หลบได้นี่ แต่ใกล้ถึงแล้วล่ะ ข้างในนี้ ใช่ไหม นี่ไง Porky Puff Press เออ มาแล้วไง
It's the Porky Puff nibbling bar.
นี่แหละ เจอ
It took quite a liking to the crunchy stuff after munching down Out of Date's leg.
Porky Puff แล้ว ดูเหมือนมัน ต้องการจะ ขย่ำอะไรอีกหลังจากที่เอาขา out of date ไปนะเนี่ยอ่าฮะ เราจะแก้แค้นให้ขาของ out of date นะ เออ เออ อาวุธนี้ไม่ดีแน่ มุมแมลงไปเลย Porky Puff ไม่เป็นไรเลยเหรอ แสดงว่าเราต้อง นี่ไงโจมตีตรงนี้ มันเลยชื่อโพกี้ไง เพราะมันมีตุ่มๆฮึบ เรียบร้อย ตามมาเลยไอ้หนู โบะ โบะ อ๋อไปไหนอะ ไอ้อย่างวะ มันทำเป็นฉลามเลย อะไรของมึง
Unleash the quacks. Ain't that cute? A two-bit playing with quacks.
โบะเอาให้ โบะเอาให้ โบะ โบะ โอ้ชิต อันสุดท้าย โบะเขาให้ ฮึบ โบะเงอะ โบะเขาให้ ตรงนี้ โบะได้ ไม่โบะเว้ย ไม่โบะ ไม่โบะ ต้องเปลี่ยนเป็นปืนละ เออโบะ เขาให้
Can you feel it? It's the brisk wind of change.
นั่นรู้สึกไหม ตอนนี้ลมมันเปลี่ยนทิศแล้ว
Don't let this opportunity slide.
อย่าให้โอกาสนี้หายไปโดยเปล่าประโยชน์ โอ้โอ โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห อือฮึ จะยังไงฮะจะยังไงฮะจะยังไงจะยังไง หลบได้หมดอ่ะ อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ ฮึบ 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 เฮ้ยชึบ ฮึบ ฮึบ โอ้โหหลบได้หมดเลย ฮึบ ฮึบ เฮ้ยชึบ ไม่มีท่าใหม่สู้ไม่ได้หรอกนะเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ ฮึบ อืม เอ้ยชึบเอ้ยชึบ เฮ้ย โอเค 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 เรียบร้อย เออ ว่ายน้ำเอาไอ้นี่กลับ โอเค World Eater หายไปอีกตัวหนึ่งแล้วเหลือกี่ตัววะ3ไหม จำได้ว่ามี5ตัว
He thanks you for dealing with another World Eater.
เขาขอบคุณ ที่ จัดการ World Eater ไปอีกตัวหนึ่ง
You're halfway there.
มาครึ่งทางแล้วอ้าวมีแค่4ตัวแล้ว นะ
He's got word Out of Date spotted Lupa Lupin and has a feeling your time has come.
อ๋อเอา อัปเดตเจอจุดของลูป้าลูปิ นแล้ว
He hopes you're up for it.
แล้วก็ รู้สึกว่าเมื่อเวลามาถึงเจ้าก็ต้องไปหาแน่
Even though you're good-hearted, you shouldn't miss this opportunity to confront the predator.
แม้ว่าเจ้า จะเป็นคนที่ใจดีแต่ก็ไม่ควรจะ พลาดที่จะได้ไปต่อกรกับมัน
Just head back to the foot of the tree.
ไป ที่ ข้าง ใต้ต้นไม้
Fingers crossed Lupa Lupin will stay put until you're there.
อีกทีนึง ลูป้าลูปินมันจะไม่ทำอะไรจนกว่าเราจะไปถึงที่นั่นโอเคทีนี้ก็ไปหาจุดที่จะไปเจอ Out of Date Fast Travel ไปโอเค ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกับ Out of Date กันต่อกันใน EP หน้าดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยฮะ สวัสดีครับ